สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอข่าวเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ไปรับชมกันได้เลยครับ
วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 เจ้าหน้าที่กลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง สำนักแรงงานสัมพันธ์ บรรยายในหัวข้อ เตรียมความพร้อมก่อนการยื่นข้อเรียกร้อง เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายบริหาร บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด กับสหภาพแรงงานไทยฮอนด้า เพื่อเสริมสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง วันที่ 1 ธันวาคม 2565 เวลา 9:30 น.นางสาวรัตน์เกล้า ชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุมการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนงบประมาณของสำนักแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ครั้งที่ 10/2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนงานและงบประมาณของสำนักแรงงานสัมพันธ์ รอบ 2 เดือนตั้งแต่ 1 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมสำนักแรงงานสัมพันธ์ชั้น 2 และในวันเดียวกันนั้น เวลา 13 นาฬิกา นางสาวรัตน์เกล้า ชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมหารือและชี้แจงประเด็นปัญหา และการดำเนินการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรณีที่สมาชิกสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ องค์การขนส่งมวลชน เข้ายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ณ ห้องรับรอง ชั้น 6 กระทรวงแรงงาน
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ และ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ